ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาแล้วนะครับ ประจำวันที่ 2 เดือน 10 นะครับเพื่อนๆ ครับ วันที่ 2 เดือน 10 2567 นะครับ ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้พี่น้อยให้เด่นนะครับ ครับ เด่น 7 กับ 8 นะครับเพื่อนๆ ครับ 7 กับ 8 นะครับ มาดูตัวจับคู่กันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ครับ ได้แก่นะครับผม 79 นะครับผม ครับ 70 นะครับ แล้วก็ 71 นะครับ ครับ 8 ก็จะเป็น 89 ครับ 80 นะครับผม แล้วก็ 81 นะครับเพื่อนๆ ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับของงวดนี้นะครับ พี่น้อยให้เด่นครับ 79 กับ 71 นะครับผม ครับ ไปดูชุด 3 ตัวกันต่อนะครับ ชุด 3 ตัววันนี้นะครับ ครับ ครับ 479 นะครับผม แล้วก็ 471 นะครับผม ครับ แล้วก็ 579 นะครับผม แล้วก็ 571 ครับผม มาดูเลขชุดกันนะครับ เลขชุดพี่น้อยฝากให้นะครับ ก็คือ ครับ ชุดแรกนะครับ 64 71 นะครับผม แล้วก็ ครับ 65 ครับ 71 นะครับ สองชุดนี้นะครับ ครับ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเพื่อนๆ ถูกใจก็จัด ขัดใจก็ผ่านนะครับผม ครับ ที่แน่ๆ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ ชอบผลงานกดติดตามไว้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ